สวัสดีทุกท่านนะคะ ผมชื่อว่า นายสุรชาติอินสุวรรณนะคะ จากโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย บี ที เอส พญาไทค่ะ ขอพูดค่ะด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้รับบทบาทนะคะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อนะคะที่มีชื่อว่าจิตอาสากับโซเชียลนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะเจด้าขอเท้าความก่อนนะคะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ชีวิตของเจด้านะคะ เจด้าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ ที่มีโอกาสได้มาเรียนในกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเด็กอุบลค่ะ ได้มีโอกาสมาเรียนในโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ มันเริ่มจากการที่เจด้าเนี่ย ไปเข้าชุมนุมนะคะ มีชื่อว่าชุมนุม วาย ซี ต้นกล้าอาสาทำดีช่วยเหลือคนใกล้ชิดค่ะ ซึ่งในหนึ่งเทอมเนี่ยจะมีหนึ่งภารกิจค่ะที่ต้องทำนะคะ นั่นก็คือช่วยคนใกล้ชิดให้เลิกบุหรี่ให้ได้หนึ่งคน แล้วเป็นอย่างนี้ทุกๆเทอมค่ะ เจด้าก็ทำคุณครูที่ปรึกษาชุมนุมนะคะ มีชื่อว่าอาจารย์พระสมาแก้วชนะชัยค่ะ เขาก็ให้กำลังใจ เขาก็บอกตลอดว่า นี่ต้องมีเทคนิคการคำปรึกษาแบบนี้ คนถึงจะเลิกบุหรี่นะคะ เจด้าก็ทำมาตลอดค่ะ จนกระทั่งนะคะ เจด้าก็ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายหลายๆค่ายนะคะ เรียกซะว่าเป็นตัวแม่ของการเข้าค่ายนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ และทีนี้เนี่ย เจด้าก็ได้มีโอกาสรู้จักกับสองหน่วยงานหลักๆนะคะ ที่เจด้าเคยไปเข้าค่ายนะคะ นั่นก็คือหน่วยงานที่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือหน่วยงานครอบครัวพอเพียงนะคะอ่ะครอบครัวพอเพียงเจด้าขอเล่าก่อนนะคะ ครอบครัวพอเพียงเนี่ยเขาจะมีเด็กในสังกัดหลายอย่างมากนะคะ หลายโรงเรียนมากนะคะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีศูนย์ครอบครัวพอเพียงอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาแต่ละโรงเรียนเพื่อมาหาเครือข่ายเด็กที่ชอบทำจิตอาสา แล้วเจด้ากับเพื่อนๆที่มาในวันนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในครอบครัวพอเพียง ซึ่งครอบครัวพอเพียง ในการทำจิตอาสาแต่ละครั้งนะคะ เขาจะมีการ ลงชื่อทางแฟนเพจนะคะ มีชื่อว่าเพจครอบครัวพอเพียงค่ะ เขาจะบอกว่าวันนี้ไปทำจิตอาสาที่ไหน วันนี้ไปทำจิตอาสาที่ไหน ใส่ชุดอะไร ที่ไหนทำยังไงนะคะ เขาก็จะบอกมา ถ้าเกิดว่าเด็กที่ชอบ ชอบตรงนี้ อยากไปทำจิตอาสาตรงนี้ สามารถลงชื่อไปได้ โดยไม่บังคับเด็กเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน่วยงานครอบครัวพอเพียงนะคะ ซึ่งจิตอาสาแต่ละครั้งนะคะ ก็จะเป็นการที่ไปให้ความรู้เด็ก ไปสอนหนังสือเด็กนะคะ แล้วก็ไปให้ความรู้ คุณผู้ชมไปให้ความรู้ประชาชนนะคะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับหลักประกันสุขภาพนะคะ ซึ่ง หลักประกันสุขภาพเนี่ย ส่วนหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็เป็นในส่วนของ หลักประกัน สิทธิ์สามสิบบาทอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ และอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสยามอารยะนะคะ สยามอารยะนะคะ เจด้ารู้จักโดยการไปเข้าค่ายค่ะ ซึ่งเป็นค่ายหนึ่งที่เจด้ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ชอบในกิจกรรมที่พี่เขาสื่อออกมาให้นะคะนั่นก็คือ พี่เขาอยากให้เรามีความสามัคคีกัน พี่เขานำเสนอให้เรารู้ผ่านทางเกม อยากให้เราสนุกพี่เขาแต่งเพลงมาให้เล่นแต่งเพลงมาให้เต้นนะคะอันนี้คือเจด้ากลับมาแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นคนดีเพราะว่าเหมือนเกมที่พี่เขาสื่อออกมาเหมือนมันสำเร็จนะคะเหมือนมันสำเร็จแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อยากอะอยากเป็นคนดีบ้างอารมณ์ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วซึ่งแต่ละการเข้าค่ายเนี่ยเราก็มีกิจกรรมต่อเนื่องค่ะเช่นการทำจิตอาสานะคะวันเด็กนะคะแล้วก็มีการไปที่ท้องฟ้าจำลองนะคะไปไปแจกขนมเด็กไปพาเด็กเล่นเกมไปเป่ายิงฉุบกับเด็กนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทำจิตอาสาอย่างหนึ่งนะคะมันอาจจะไม่ใหญ่โตมากนะคะแต่มันคือการสละเวลาของเราเราว่างเราไปสร้างเสียงหัวเราะไปสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินเราไปให้เขาเพื่อเป็นการจิตอาสาไม่ใช่ค่ะเป็นแค่นี้ก็สามารถเป็นจิตอาสาได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากการเข้าค่ายสยามอารยะเจด้าก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานคนไทยขอมือหน่อยนะคะอาจจะได้ขอเล่าก่อนนะคะว่างานคนไทยขอมือหน่อยเป็นยังไงนะคะงานคนไทยขอมือหน่อยก็คือเป็นงานที่รวมหน่วยงานหรือมูลนิธิเกี่ยวกับจิตอาสากว่าร้อยหน่วยงานเลยค่ะไปรวมกันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อให้คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาได้เข้าบูธไปร่วมทำจิตอาสาบางทีค่ะบางซุ้มแค่กินค่ะ ก็เป็นจิตอาสา แค่ไปถักเปียนู่นนี่นั่นเล็กน้อยก็เป็นจิตอาสาค่ะซึ่งเป็นงานที่มีประโยชน์มากๆค่ะเจด้าก็ได้มีส่วนร่วมในงานนะคะโดยการไปร่วมกิจกรรมนะคะและก็โดยการทำคลิปประชาสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดว่า อยากรู้ตัวตนเจด้านะคะเจด้าก็เป็นตัวแม่ใน YouTube นะคะเป็นตัวแม่เกี่ยวกับ การทำคลิปกินนะคะแล้วก็อัปเดตชีวิตต่างๆของตัวเองนะคะแล้วคุณผู้ชมที่ดูเจด้าก็ชอบในเรื่องของการที่เจด้าเนี่ยทำจิตอาสานะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเจด้าทำคลิปหนึ่งคลิปค่ะคนกว่า สองหมื่น คนที่ติดตามเจด้านะคะก็จะรู้ว่าเนี่ยงานตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะคะอยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์สามารถมาได้ค่ะเดี๋ยวเจด้าจะให้ดูนะคะคลิปที่เจด้าทำประชาสัมพันธ์ค่ะเป็นคลิปเล็กๆนะคะเป็นเอ่อไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะคะแต่เป็นคลิปที่ทำออกมาจากใจและอยากให้คุณผู้ชมที่ดูไปงานนี้ค่ะคนไทยขอมือหน่อย เมืองพวกนี้ไปไหนอ่ะ
ไปงานคนไทยขอมือหน่อยไปงานคนไทยขอมือหน่อย งานคนไทยขอมือหน่อยไปงานคนไทยขอมือหน่อย งานคนไทยขอมือหน่อยไปงานคนไทยขอมือหน่อยไปงานคนไทยขอมือหน่อยไปงานคนไทยขอมือหน่อย
ไปงานคนไทยขอมือหน่อย
ไปงานคนไทยขอมือหน่อย
อยากรู้ไหมล่ะทำไมใครๆก็ต้องไปงานคนไทยขอมือหน่อย ก็เพราะว่างานคนไทยขอมือหน่อยอ่ะเป็นงานที่เขาจัดกิจกรรมมาเพื่อช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่ในชุมชนชนบทและก็เด็กที่ไม่มีตังค์จะเรียนนะคะและเราก็เป็น คนหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือน้องได้โดยการ เล่นเกมและก็ทำกิจกรรมต่างๆที่มีในงานจากมูลนิธิกว่าร้อยมูลนิธิเลยที่เขาจะมาร่วมช่วยเหลือน้องพร้อมกับเรา และสำหรับใครที่จะไปนะคะสามารถไปเจอกันได้ที่หน้างานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะหรือว่าจะเดินทางโดย บี ที เอส เอ่อ รถเมล์แล้วก็ แท็กซี่อะไรต่างๆนะคะก็สามารถไปได้นะคะก็คือเดินทางไม่ยากเพราะอยู่กลางใจกลางเมืองเลยนะคะและงานจะเริ่มตอนเที่ยงถึงสองทุ่มนะคะและตอนสองทุ่มนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะจากพวกค่ายแยกแล้วก็พวกเจด้าเองนะคะก็จะร้องเพลงขอมือหน่อยได้ไหม ขอมือหน่อยได้ นะคะขอมือหน่อยได้ไหมนะคะเพื่อเอาไปร่วมทำดีนะคะอันนี้ก็คือเป็นเพลงที่เจด้ามาจากค่ายแยกนะคะแล้วทีนี้นะคะเจด้าก็ไปเจออีกซุ้มหนึ่งค่ะมีชื่อว่าซุ้มธนาคารฝากจิตอาสาค่ะก็คือในหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะให้คุณผู้ชมเนี่ยกลุ่มคนที่ไปเยี่ยมบูธนะคะไปฝากจิตอาสาว่าปีนี้เนี่ยคุณจะฝากจิตอาสากี่ชั่วโมงและเขาก็จะมีการอัปเดตว่า วันที่สิบห้าถึงสิบเก้าไปทำจิตอาสาที่จังหวัดเลยทำจิตอาสาที่เชียงใหม่เก็บขยะบอกรายละเอียดนะคะอันนี้ก็เป็นซุ้มที่มีการรับฝากจิตอาสาผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะซึ่งจิตอาสากับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันค่ะมันมีมันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วนะคะเพราะว่าคือเราสามารถที่จะใช้จิตอาสาเนี่ยให้มาร่วมกับโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะคะโดยการเปิดรับสมัครจิตอาสานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่สนใจนะคะเขาก็สามารถที่จะมาร่วมเป็นจิตอาสาได้นะคะแล้วทีนี้นะคะผลพลอยได้ที่จะได้ได้รับจากการทำจิตอาสานะคะหนึ่งเลยนะคะคือได้เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคะได้เพื่อนจากโรงเรียนต่างๆนะคะเป็นกลายเป็นเพื่อนสนิทนะคะกลายเป็นเพื่อนซี้นะคะสองนะคะนอกจากที่เราเนี่ยไปสอนเด็กนะคะไปสอนหนังสือเด็กเนี่ยนอกจากเราจะให้เขาเขายังให้เราค่ะ เขาให้เราในเรื่องของการ เป็นแรงบันดาลใจค่ะเขาด้อยกว่าเราค่ะเรารู้ค่ะว่าเขาด้อยกว่าเราแต่ว่าเราจำเป็นต้องซ้ำเติมไหมไม่ค่ะเราเอามาให้เป็นแรงบันดาลใจเมื่อเราท้อค่ะเราท้อเมื่อเจด้าท้อเจด้าก็จะนึกตลอดว่ายังมีน้องๆที่หลายๆอยู่หลายๆจังหวัดที่เขาด้อยกว่าเราจำเป็นไหมที่ท้อเราต้องถอยไม่ถอยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่คอยเตือนใจเราตลอดค่ะว่าต้องสู้ต่อไป ต้องเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสานะคะแล้วก็คำพูดของครูปู่ค่ะบอกเสมอว่ายังติดหนี้สังคมอยู่นะคะยังติดหนี้ในเรื่องของการทำจิตอาสาต้องช่วยเหลือสังคมไปอีกมากมายนะคะเจด้าก็ขอเป็นคนหนึ่งนะคะที่จะช่วยครูปู่นะคะชดใช้หนี้นั้นค่ะแล้วก็ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้เจด้าเนี่ยได้รับทุนการศึกษานะคะเรียนฟรีนะคะที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะจบปริญญาตรีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากการที่เราเนี่ย เป็นจิตอาสาทำจิตอาสาแล้วคนที่คุณครูเขาดูเนี่ยเขาดูเราก่อนเขาดูเด็กที่ช่วยเหลืองานโรงเรียนก่อนค่ะฝากไว้ให้คิดนะคะจิตอาสาทำไม่ยากขอแค่มีเวลาว่างทำได้ค่ะขอบคุณค่ะจะน่ารักไปก่อนแล้วค่ะ
ทางนี้ ทางนี้ค่ะ